สวยขึ้นมากน้ำฟ้าดาวดวงใหม่ช่อง3จากบทสมทบสู่นางเอกตัวจริง น้ำฟ้าธัญพัฒน์ พัทธีรชัยเจริญ สาวหน้าใสอารมณ์ดีนักแสดงจากช่อง3ที่ผลงานผ่านละครมาหลายเรื่อง กรงกรรม ทุ่งเสน่หาแม่ครัวคนใหม่และล่าสุดกับบทบาททนาย Dare to Love ให้รักพิพากษากลายเป็นดาวอีกดวงที่ฉายแสงขึ้นเรื่อยๆ เป็นเด็กกิจกรรมมาตลอดเรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งด้านนี้เลย คืออยู่ในทุกกิจกรรมของโรงเรียนทั้งเป็นหัวหน้ากลุ่มพูดหน้าชั้นเรียนชอบร้องเพลงชอบเต้น อย่างตอนอนุบาลก็เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งแอโรบิก พอถึงประถมก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลจนได้ฉายาว่าน้ำฟ้ามือตบเลยนะคะ หนูชอบทุกอย่างที่ได้แสดงออกค่ะไม่กลัวว่าที่จะต้องพูดบนเวที จึงได้เป็นตัวแทนเพื่อนๆทำกิจกรรมอยู่เสมอ ส่วนหนึ่งมาจากสมัยเด็กเวลาตื่นเต้นจะเหงื่อออกมือกังวล กลัวไปหมดไม่ว่าจะคุณแม่สอนให้ลูกๆกล้าแสดงออก อย่างเวลาไปงานวันเด็กหรือปาร์ตี้ที่ต้องมีเล่นเกมร้องเพลงทุกครั้ง คุณแม่จะให้ลูกๆลองทำตลอด จึงเหมือนเราได้ฝึกเรื่องนี้มาเรื่อยๆ อีกอย่างคือหนูชอบเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ โดยตั้งชื่อให้แต่ละตัวแล้วก็สวมบทบาททำเสียงและท่าทางให้บาร์บี้ แต่ละตัวคุยกันรู้สึกว่าสนุกดี ไม่ได้พูดเป็นคนนั้นคนนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ชอบและอยากเป็นนักแสดง จากนั้นช่วงมัธยมอายุประมาณ 15 ปีโมเดลลิ่งติดต่อมาทาง Facebook ชวนให้ไปลอง casting งาน ตอนนั้นไม่ลังเลเลยค่ะ เพราะว่าชอบงานด้านนี้อยากทำในงานวงการบันเทิงอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้หนูมีความฝันอยากเป็นนักร้อง เพราะว่าชอบร้องเพลง ชอบเต้น แต่โอกาสด้านการแสดงเข้ามาก่อน พอได้ลองทำก็ชอบมากๆ แล้วก็ได้เล่นละครเรื่องแรก สายลับจับแอปหนูยังจำความรู้สึกตอนเข้าฉากแรกได้ดีเลยตื่นเต้นมากๆ แต่การที่เราได้สวมบทบาทเป็นตัวละครอะไรก็สนุกมากๆเช่นกัน พอช่วงใกล้จบมัธยมปลายนั้น ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นทุนให้นักเรียนดี ที่ทำกิจกรรมของโรงเรียน ซึ่งตอนนั้นก็จากความสนใจงานเบื้องหน้าก็อยากลองทำงานเบื้องหลังด้วยจึงเรียนคณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนนี้หนูเป็นนักกีฬาจึงติดการออกกำลังกายจำได้ว่าครั้งหนึ่งตอนแข่งกีฬาหนูตบวอลเลย์บอลไปโดนหน้าเพื่อนทำให้เพื่อนงอนไปพักใหญ่เลยกว่าจะคืนดีกันคือความเป็นสาวพลังเยอะ ไม่รู้ตัวว่าออกแรงมาก เพราะว่าอาจเป็นคนรากฐานที่มั่นคงมั้งคะแต่พอเริ่มงานมีเวลาว่างน้อยลงจึงห่างหายจากการออกกำลังกายไปพักหนึ่ง กระทั่งได้กลับมาออกกำลังกายจริงจัง อย่างกระโดดเชือกเล่นฮูลาฮูปเป็นกิจกรรมที่เล่นที่บ้านได้ แล้วก็แต่ละคำถามถามบ่อยคือเคล็ดลับดูแลตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องผิวขาวบำรุงด้วยอะไร จริงๆหนูบำรุงน้อยมากเลยค่ะ แค่ทาครีมตามสเต็ปทั่วไป แต่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติทาว่านหางจระเข้และบำรุงใต้ตาด้วยแตงกวาก่อนนอนเท่านั้นเลยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่าสำคัญในที่สุดคือการดูแลตัวเอง ไม่คิดมากอารมณ์ดีและยิ้มแย้มเยอะๆ